สวัสดีครับพบกันอีกคลิปนะครับสำหรับวันนี้ถึงคิวของ sedum jelly bean นะครับโอเค เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็ชอบซื้อตัวนี้มาเลี้ยงนะครับ วันนี้ มีทั้งเรื่องวิธีการเลี้ยงการตัดชำต้นแล้วก็วางใบนะครับโอเคมาดูวิธีที่ผมเลี้ยงก่อนคือตัวนี้ผมเลี้ยงแสงเยอะแหละแขวนอยู่ใต้หลังคาโรงเรือนเลยนะครับแสงจัดน้ำก็ชุ่มนะครับเครื่องปลูกผมใช้เป็นหินภูเขาไฟล้วนนะครับ เดี๋ยวจะเห็นไหมคือตอนนี้ก็สีก็ประมาณนี้ครับอันนี้ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนคือถ้าหน้าหนาวเนี่ยพอลมเย็นมาเนี่ยสีเขาจะสดกว่านี้นะครับเอาละ เรามาดูวิธีการตัดชำเลยเดี๋ยวผมจัดจากกระถางเล็กก่อนกระถางเล็กอันนี้ปลูกเริ่มยืดนะครับแสงมันน้อยตัดเลยครับเดี๋ยวไปชำต่อ อันนี้ก็ยืดเช่นกันตัดเลยครับ โอเค ส่วนต้นใหญ่ อันไหนไม่สวยถือโอกาสตัดชำไปเลยครับ อันนี้ก็ย้อยออกมานอกกระถางตัดเหมือนกันนะครับ ยิ่งเขามีรากอากาศเนี่ยจะชำง่ายครับ พอไปถึงลงเครื่องปลูกใหม่เขาก็จะรากเขาก็ลงพื้นเลย นะครับค่อนข้างถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีรากอากาศก็ใช้เวลาหน่อยครับแต่สามารถชำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่โดยปกติแหละถ้าเราเลี้ยง sedum jelly bean ไว้ที่บ้านเนี่ยและคุมความชื้นดีๆครับรากอากาศเขาแตกหมดนะครับเพราะต้นเขาเริ่มยืด เครื่องปลูกก็หินภูเขาไฟครับหรือดินร่วนได้แต่ส่วนมากผมใช้หินภูเขาไฟนะครับ เอาละเราก็จะได้ต้นมาประมาณนี้นะครับ พอได้มาอย่างนี้ปุ๊บผมเด็ดใบเหมือนเดิมครับ คือพวกนี้ผมเอาไปวางใบได้นะครับ เด็ดออก อันนี้มีรากอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็เด็ดออกบ้าง เปิดตารากเช่นเดิมครับ น้ำที่เห็นอยู่ก็เป็นน้ำส้มควันไม้ครับบวกกับวิตามิน B1 นะครับใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าใช้ก็เร็วหน่อยนะครับคือส่วนมากเนี่ยผมจะใช้เพราะว่าผมเลี้ยงแบบแสงเยอะนะครับคือแสงเยอะเนี่ยต้นยิ่งฟื้นเร็วเขาก็ยิ่งสวยนะครับตั้งต้นเร็ว โอเคได้ประมาณนี้นะครับ เอาละ เดี๋ยวเรา วางใบกระชำต้นเลยนะครับ เอาละอันนี้ผมเป็นถาดเก่าที่ผมเพาะอยู่แล้วนะครับ sedum jelly bean ผมมีไม่มาก เอาละ ต้นก็ วางนอนหรือว่าปักลงไปก็ได้นะครับไม่มีปัญหา คือส่วนตัวผมก็วางพาดไว้ครับเพราะเดี๋ยวพอผมรดน้ำแรงผมใช้น้ำสายยางฉีดนะครับ ปักลงไปแป๊บๆก็ล้มหมดแล้วครับโดนน้ำกระแทกเข้าไป โอเคนะครับใบเราก็โรยได้เลยเหมือนเดิมนะครับ ใบปกติถ้า sedum jelly bean เราเลี้ยงแสงดีนะครับใบเขาจะแข็งๆหน่อยนะครับเป็นเม็ดๆนะครับแต่ถ้านิ่มๆเนี่ยไม่ค่อยดีละบางทีท่านไปเด็ดเอาใบที่นิ่มๆมามันโอกาสที่จะชำใบเป็นต้นได้ค่อนข้างยากนะครับ เอาละเดี๋ยวผมหยิบตัวอย่างให้ดูถ้าเป็นชำต้น ถ้าตัดมาก็อันนี้ก็ถ้าตัดมาเห็นไหมเอ่ย ตัดมาปุ๊บวางชำเขาก็จะเริ่มรากเขาเกาะแล้วก็อันนี้เกาะหินภูเขาไฟไปแล้วนะครับ รักษาความชื้นให้ดีครับ ตัวอย่างอันนี้ อันนี้ก็มีรากแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวดูที่ตัวอย่างเป็นต้นถ้าเป็นวางใบหน้าตาเป็นยังไง วางใบก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีต้นที่ปลายใบ โอเคนะครับแล้วก็จะมีรากออกมาอย่างนี้นะครับ พอ ใบเขาเลี้ยงต้นเสร็จเขาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีรากลงพื้นไปนะครับโอเค เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับและเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ